ข่าวนี้ต้องบอกว่าเป็นปาฏิหาริย์ครับ เกิดขึ้นที่ประเทศโคลอมเบีย เมื่อ สี่สิบ วันก่อนเนี่ยมีเหตุเครื่องบินเล็กลำหนึ่งตกกลางป่าแอมะซอนครับ เจ้าหน้าที่ใช้เวลาร่วม สอง สัปดาห์ กว่าที่จะไปถึงจุดเกิดเหตุ พอไปถึงปุ๊บเนี่ยเขาก็พบซากเครื่องบิน และผู้โดยสารที่เสียชีวิตแล้ว โดยพบร่างแม่ของเด็กๆในจุดเกิดเหตุ แต่ว่าไม่พบตัวเด็กทั้ง สี่ คนที่โดยสารไปด้วยนะครับ ซึ่งเด็กทั้ง สี่ คนเนี่ยเป็นพี่น้องกัน อายุ สิบสาม ขวบ เก้า ขวบ สี่ ขวบ และ สิบเอ็ด เดือน ไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุก็พบเพิงเล็กๆที่สร้างกันแบบตามมีตามเกิดนะครับ เจ้าหน้าที่ก็มั่นใจว่าเด็กๆต้องมีชีวิตอยู่แน่ๆ จึงระดมกำลังกว่าร้อยนายออกตามหาเด็กๆ จนในที่สุดก็เจอเด็กๆทั้ง สี่ คนครับ ที่ปาฏิหาริย์คือเด็กทั้ง สี่ คนรอดชีวิตอยู่กลางป่ามาได้ถึง สิบเจ็ด วันเลยทีเดียว โดยไม่มีอุปกรณ์ยังชีพเดินป่าอะไรเลย ถึงแม้ว่าเด็กๆทั้ง สี่ คนจะมีสภาพที่อิดโรย แต่ร่างกายโดยรวมก็ยังดีอยู่ครับ